อ่ะเว้าเลยค่ะ เป็นไงคะวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจค่ะ ดีใจที่เพื่อนสละโสดแล้วค่ะ
สละโสด แต่ก็ปล่อยตามธรรมชาติใช่ไหมคะ ไม่ได้คิดอะไรมากมาย
ในช่วงนี้
มากรุงเทพกับใครกันเนี่ย มาจากกรุงเทพกับใคร อ๋อค่ะ
ของสมมาจากเจ้าบ่าว
อาความในใจค่ะ
ของขอขมาจากเจ้าบ่าวเจ้าสาวดิฉันจะอ่านรายชื่อ ตาม
อยากอยากเห็นลูกหลานได้ตั้งนานแล้วใช่ไหมคะ ตื้นตันใจยังไงคะวันนี้
เรียนเชิญคุณตานวลค่ะ
เอาเป็นว่าดีใจ อาคุณยายคะความรู้สึกวันนี้เป็นยังไงบ้าง
เจ้าบ่าวเจ้าสาว
ดีใจที่ ลูกหลานมีคนดูแลแล้วใช่ไหมคะ อ่าโอเคอ่าดีใจอ่าอึ้มมาอ่าอึ้ม
โอ้เริ่มก็ดีใจ ดีใจที่ออฟ
ตานวลเป็นพ่อของอาจารย์เพ็ญพัตรา
แต่งงานมีครอบครัว
คุณพ่อนะคะ
สมบูรณ์แบบ ต่อไปก็รอเลี้ยง หลานต่อนี้
เราเลี้ยงหลาน
พ่อมาแล้วเลย
จ้า อ่าโอเคขอบคุณค่ะ
ลูกๆคนนี้
อาอึ้มเอาไม่ใช่อาดุล
จ้า
ความในใจ
ดีใจหลายหลาย ดีใจจนให้ก็มี
อ่ะความในใจค่ะ
ความในใจ
คุณตานวล
ในใจด้วยค่ะ โอเค
ไม่ได้ไม่ได้สิฮอดมือเจ้า
เมื่อเมื่อใดยี่ห้อได้ อยากหาลูกสาวลาเมื่อใดผมเจ้าของ
เอออีกครั้งหนึ่งดีใจใหม่เลย
ดีใจดีใจปลื้มใจ
ที่
ที่ได้ฝากหัวใจ
ต่อไป
ให้คนอื่นเขาดูแลไปครึ่งหนึ่งให้หมดไม่ได้นะคะให้ได้ครึ่งเดียว
อ๋อ
ให้หมดไม่ได้ค่ะ
อวยพรคู่บ่าวสาวให้ฟังหน่อย
ฮะอวยพรคู่บ่าวสาวเหรอ
สวยๆ
ขอให้มีความสุข
มั่นของ
คิดสิ่งไหนสมปรารถนา
อาจารย์นิพาศรีบุตรี
ขอให้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะลูก ไก่ยะไอ้ยายฝากหัวใจของยายด้วยนะ
ต่อไปคุณอา
จ้า
อาหอม
เอายายยาย อวยพรสิอวยพรให้คู่บ่าวสาวสิ
อาหอมจากบ้านโมนะคะ
อยู่เย็นเป็นสุข เฮ้ <laughs> ยายก็ให้แข็งแรงแข็งแรงต่อนะ
ถ่ายให้มันอ้วนเด้อพอถ่ายจอย
ตาเอฟ
แต่คนนี้
ถ่ายคนนี้ให้มันอ้วนเนี่ยเนี่ยเนี่ยถ่ายให้อ้วน
โอ้ เต็มภาพเลย
แม่คุณทุ่มมา